จ้ะซักผ้าแต่ลืมเอาแฟบมา เอาแฟบก่อนลืม ลืมเอาแฟบจ้าลืมเอาแฟบ บรรยากาศรอบบ้าน นี่คือได้ยินเสียงเพิ่นฉีดยาเข้ามั้ง ทางบ้าน ทางนอกจ้ะฉีดยาเข้า มันสิลืม ลืมเอาแฟบไปซักผ้า หลานนอนเด้อ หลานข่อยนอนข่อยก็เลยฝากมาซักผ้าไว้ หลานข่อยตื่นมันสิยาก บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะเอาแต่กัน จ้ะนี่นี่นี่ ซักผ้าก่อนจ้า